<laughs> เจ้าปลา เจ้าจงร้อนร้อนหนาวหนาวแน่อุ้ยมันขึ้นแล้วดิโอ้โหเจ้าบักพยาแหว่ง จับแห ปลาก็ขึ้นต่อหน้าต่อตาฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้าบักพยาแหว่งของเรา จะหว่านแหแตกไม่แตกออกไม่ออกติดแล้วครับติดถุงปุ๋ย <laughs> เอาขึ้นเมื่อกี้ตรงนี้นะ พญาแหว่งของเรา <laughs> ใครให้พระเอกดูไบ มาหว่านแห ที่นู่นมีแต่ทะเลทราย วันนี้ มันกำลังจะจับแหหว่านแหนี่ครับ สะสี่สิบปีของอุ๊ชิตับ <laughs> มาดูสิว่า แตกไม่แตก
หาแล้วเป็ดไก่เขากินไม่ได้แล้วต้องมาหว่านแหหาปลากินบ้างแล้วตอนนี้
เอาลุยดิ เอา นี่ขึ้นมาเลยเลยมุมนี้เมื่อกี้น่ะ เอามาดูครับบักพยาแหว่ง เอา เอา
มาขึ้นมา
มีคาถาเสกปลาด้วยให้ขึ้นมาเอาเอายังไงฮึบ เอะเยอะเยอะฮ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 ะ อะไรกันกินเอ้ยเฮ้ย
อย่ารอรอรอ
บักพยาแหว่งหว่านแหท่านผู้ชม
รอบักเอฟเลยเลย
ป้าดูครับแหน้อยๆครับแหยังใหญ่ครับหว่านยังไงให้แหน้อยๆเนี่ยครับอู้ตายเอ้ยตายตายตาย